แต่แต่วันนี้ผมก็มีของมาแจกเหมือนกันนะ
เอ้า เหรอ
แต่ผมทำมาแค่นี้ไงผมมารับรับเชิญ เพื่อที่ ทุกคนจะได้ไม่ต้องแย่งกันเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้อง กระโดดรับกัน ไม่แจกครับ
ครับก็ อย่างของน้องโจก็มีแรงบันดาลใจมาจากปลายๆที่ได้ทำไอ้ตัวนี้ นี่โจธวัชชัยผมก็ใส่ของน้องเหมือนกันใส่ตั้งแต่ตอนต่อยตีแล้วนะครับก็ ผมมองว่ามันน่ารักดีนะคือมันเป็นอีกอีกตัวตนของเขาอีกหนึ่งอย่างผมเคยถามว่า เอ็งใส่อะไรวะ อยู่อยู่ในแขนอยู่ในอยู่ในข้อมือเขาบอกว่าเป็นผ้าสิ้นของแม่แม่ให้มา เวลาที่ ผมผูกไว้อยู่ตรงข้อมือมันรู้สึกว่าเหมือนแม่ไปกับผมทุกที่ แต่ว่าแม่ทำทำงานอยู่บ้านแต่เหมือนกับแม่เขาไปให้กำลังใจผมทุกที่เลยแล้วก็แม่ แม่จะอยู่กับผมตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็มั่นใจ ของผมก็เหมือนกันนะปลายปลายก็เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนต้นคิดที่แบบเออ ก็ทำสิทำในสิ่งที่ไม่ต้องไม่ต้องมีมูลค่าไม่ต้องมีราคามากมายแต่ว่าทำในสิ่งที่เราลงมือทำจริงๆก็คือรูปในโทรศัพท์เราทุกรูปแล้วก็เราก็เซ็นกับมือเราจริงๆตั้งใจที่จะมอบให้กับ เอฟ ซี วันนั้นตีห้าผมโทรหาไปไป วันนั้นตีห้า ผมนั่งเซ็นผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมาก มีความสุขจริงๆวันนั้นผมนั่งเซ็นเออมีความสุขมากทำในสิ่งที่ มอบให้เขาเงี้ยมันมีความสุขจริงเพราะมีแต่เขามอบให้เราเรายังไม่เคยมอบให้เขาอะไรเงี้ยเออ
สุดยอดมากผมก็ไปก็เห็นแววตา นี่เดี๋ยวเซ็นสักสองสามร้อยแผ่นก่อน แต่วันนั้นเขาเซ็นหมดทั้งห้าร้อยแผ่นเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆทุกคนเลยนะครับ
ผมเก่งไหมล่ะ เก่งไหม
เดี๋ยวเรามาร่วม
ผมเก่งไหมผมเก่งไหม
ร้อง เก่งมากครับผม
ผมน่ารักไหม
อะไรเนี่ย
ผมน่ารักไหม
อ่ะน่ารักไหม
คุณก็ตอบมาสิพี่เขาก็หยุดน่ารักอยู่แล้วแหละ
น่ารัก ไปก็วันนี้เตรียมหนึ่งผลงานเพลงมาเดี๋ยวขึ้นจอให้ทุกคนร้องไปพร้อมๆกันเลยเราเอาเคยร้องเพลงนี้แล้วที่คอนเสิร์ตนุ๊กปายนะครับ โซนไหนร้องเสียงดังเดี๋ยวให้ ผ้าโพกหัวไปแล้วกันครับผมมา
สอบขึ้นมาอย่าง อมเลยดิ
เอาเดี๋ยวไปให้เขาพี่เขาหน่อย
อ่ะงั้นผมแจกนะ
โอ้โห มากับแต้มบุญวันนี้
เอาความจริงคุณหวงใช่ไหมล่ะที่ผมจูบอันนี้
เอาตัวนี้แจกเลย
บอกให้แกะตั้งแต่เนิ่นๆเพิ่งจะแกะเมื่อวานนี้
อ่า
ไม่ใช่หรอกคือผมให้น้องๆน้องๆแบบน้องน้องๆที่ยัง
มีมีมีคนหนึ่งนะที่เตรียมคำพูดมาเยอะเลย
ใครครับ
น้องไอ้พูดเยอะๆหนู พูด
สวัสดีจ้าน้องไอสารคามจ้า
พูดเยอะๆหนู
พวกมึงก็แซวแต่น้อง
มันไม่ได้พูดแบบนี้
ว่าไง
สวัสดีจ้าน้องไอสารคามจ้า ใช่ไหม
เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ของแท้
พี เอฟ ซี ช่วง
เอา
ช่วงต้น
เดี๋ยว
ช่วงต้นช่วงต้นรายการเรามีวิดีอาร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
น้องไอซ์โดนจับเป็นตัวประกันครับโดยมีคุณนุ๊กธนดลนำทีมเข้าไปช่วยปรากฏว่านุ๊กพูดว่าไงลูกพี่นุ๊กเห็นหน้าน้องไอซ์แล้วเป็นไงฮะช่วยไหม
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
พี่นุ๊กพูดว่าไงตอนเห็นหน้าน้องไอซ์โดนจับ
ผมเห็น
พี่นุ๊กพูดว่าไงนุ๊ก
เบิ่งเบิ่งไม่เห็นหน้าเบิ่งไม่เห็นหน้า
ให้หนูพูดไหม
พี่นุ๊กว่าไงพี่นุ๊กพูดว่าไง
พี่นุ๊กบอกว่าพี่สิงห์เอาไปฆ่าเลย พี่นุ๊กพูดอย่างนี้จริงๆค่ะ
สองคนนี้ไหมไม่ค่อยถูกกันนุ๊กจะชอบอำน้อง
เป็นกูไปขาดเด้อน้องกูปอซีกันตัวช้ำหีด
อันนี้กินเยอะไปหน่อย โอเคมาต่อยมาลูกต่อยมา
มันอุ้มคนละแบบ
วันนี้ขอบคุณนะ ขอบขอบคุณขอบคุณน้องนุ๊กด้วยนะฮะที่
มันเป็นงานมันเป็นงานผม
ที่ทุ่มเทกับงานวันนี้มากครับปรบมือให้น้องนุ๊กหน่อยครับ
โอ้
ขอบคุณเอนภัสขอบคุณแซกหลายแหม่มขอบคุณเบสสิงห์มิวสิกครับที่เรียบเรียงดนตรีใหม่หลายๆบทเพลงครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณนักร้องทุกๆท่านที่ร่วมไม้ร่วมมือซ้อมกันเป็นอย่างดีนะฮะขอบคุณจริงๆครับ
นี่
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะฮะพี่สิงห์อาจจะพูดไม่หมดครับ
อีกคน จานไปค่อยนี่
น้องปายคือ
เมื่อวานเมื่อวานนี้ดีดมากเมื่อวาน
อันนี้คือ
เมื่อวานจานไปครับ
เดินมาด้านหน้าหน่อยฮะ
สาวไป
ทำทุกอย่างครับเมื่อวานนี้ฮะทำทุกอย่างผมให้น้องปายด้วยครับ ติดนั่นนู่นนี่ทำซุ้มทำอะไรนะฮะช่วยช่วยสิงห์มิวสิก
คือผมเมื่อวานผมงงมากพวกเราสิงห์มิวสิกพวกเรา ทุกคนต่างติดซ้อมเพลงแล้วผมงงมากไปไปโอริโอตั้งแต่มาเขาไปอยู่ในนั้นตลอดเลยแล้วเขาไม่ออกมาเลย
ใช่
ก็คือ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ขอบคุณครับ
ให้รางวัลดีไหมเนี่ยให้รางวัลดีไหม
โอเค เดี๋ยวมันจะดึกนะฮะ ตอนนี้เวลาล่วงเลยมามากแล้ว ก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทางบ้านหน้าจอก่อนนะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ